เอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้วปีใหม่แล้ว ไหนมีใครอยากทำอะไรในวันปีใหม่ขอส่งสิ่งนี้หน่อยครับ คืออยากหอมแก้มผมใช่ไหมปีใหม่นะ ถ้ากรี๊ดดังเดี๋ยวลงไปให้หอม ยิ้มแย้มมีความสุขกันดีนะครับ โอ้ปีใหม่ปีนี้ฟินสุดๆ อบอุ่นเหลือเกินปีใหม่ปีนี้ จะเก็บเอาไว้วันที่จะเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันพูดไป ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกความรักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกความรักเธอได้ยินหรือไม่ ที่ยังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ รักทั้งหัวใจเลยนะจ๊ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจมส์จีวันนี้
โอ้สวัสดีครับผม
Happy New Year ครับมา
Happy New Year ครับ
คุณไปยืนกรี๊ดเขาไปอยู่ใกล้ๆเขาเลยนะคุณเนี่ยอยากกรี๊ดเขามากเนี่ย
โอ้ ครับ
ขอจับตัวจริงหน่อยเถอะโอ้ย
ช็อตไหมครับพี่
ผมจะไม่ล้างมือนี้อีกต่อไปเลยนะครับ
จริงเหรอ แหมติ๊กกี้หลายๆคนฟินนะ พี่พีเคก็แอบฟินอยู่หลังเวทีเหมือนกัน
โอ้ย
ดูน้องเจมส์สิ
รักไหมครับผู้ชายคนนี้รักไหมครับ ตั้งแต่ราชประสงค์คุณจนไปถึงประตูน้ำตรงข้าวมันไก่เลยอะ
โอ้ยคนเยอะมากวันนี้คนเยอะมากครับ
อวยพรปีใหม่หน่อยก็แล้วกันนะขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับ เอ เอส ในวันนี้เชิญเลยครับเจมส์ครับ
ครับก็ปีใหม่ปีนี้นะครับก็เรียกว่าปีหน้าจะเป็นปีแห่งม้าแล้วปีปีม้านะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับทำงานคึกคักกันอย่างแบบว่าแข็งขันกันเลยสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดอะไรขอให้สมปรารถนาครับนี่แล้วที่สำคัญครับพี่
ว่า
ตอนนี้ครับตอนที่เราสนุกกันอยู่เนี่ย
เออ
ยังมีคนที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อส่วนรวมอยู่
จริงครับ
อ่าฮะ
นี่เราก็ขอให้ทุกคนนะครับปฏิบัติหน้าที่กันอย่างปลอดภัยแล้วก็
อืม
เดี๋ยวกลับบ้านไปก็กลับไปหาครอบครัวครับ
โอ้ยขอ
สุขสันต์วันปีใหม่ครับผม
อ๋อ ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
เจมส์จีขอบคุณมากเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณคือซุปเปอร์สตาร์สุดๆแล้วขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ ครับ